สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับเรามีงานนอกอีกแล้ววันนี้ วันนี้เราไม่ได้มาวิ่งงานบริษัทนะครับวันนี้เรามาวิ่งงานนอก เอาแล้วหัวร้านใครวะเนี่ย <laughs> เหี้ย เออวันนี้เรามาวิ่งงานนอกวิ่งงานไปขอนแก่นนะฮะวันนี้เออวันนี้เราไปเที่ยวขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับลูกรักเหมือนเดิมนะครับฮีโน่ S เจ็ดร้อย นี่เป็นไง แม่เป็นไงถอดพ่วงเอ่อพนัดไว้ที่บ้านนะครับแล้วก็มาวิ่งพ่วงนอก นะครับ พอดีเขาไม่มีหัวลากนะครับก็เลยติดต่อผมมานะฮะว่าให้มาวิ่งให้หน่อยนะครับเออ ก็มันมีอยู่สองอันนะก็อันนั้นเดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งมารับนะครับของเราก็ เอ่อบรรทุกอันนี้ไปรถตักไปนะครับพวกลิฟต์ก็เดี๋ยวมีรถมารับอีกคันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปก่อนนะครับ เรามารับงานก่อนแล้วก็ไปก่อน ปลายทางขอนแก่นครับวันนี้อ่า วิ่งจากกรุงเทพไปขอนแก่นครับ ก็ระยะทางก็ประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลนะครับก็ประมาณนี้นะ ก็วิ่งกันยาวๆเลยทีเดียวนะครับกรุงเทพขอนแก่นอ่า ไปเที่ยวเมืองอีสานครับวันนี้ กินหมูนะฮะวันนี้กินหมูอุ้ยรถโอ้โหแม่งเบรกเบรกทีนึงนี่ล็อกเลยครับติดระบบเบรกล็อกมานะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะมีชนนะครับแต่ว่าถ้าเราแบบเบรกเกินไปมันก็จะล็อกทันทีเลยอ่ะเวลาเราแตะเบรกแรงๆนะครับ พอดีผมก็ไปติดระบบเบรกมาใหม่ครับเมื่อวานทำเบรกมา ฮีโน่ตัวนี้นะผมทำค่อนข้างที่จะหลายอย่างอยู่นะครับทำเยอะกว่าพวกอีซูซุคันที่ผ่านมาอีกนะครับ ไอ้คันพวกนั้นก็แต่งแค่ภายนอกนะแต่ว่า เอส เจ็ดร้อย คันนี้นะผมแบบจะเน้นพวกระบบเน้นแบบเอ่อช่วงล่างนะครับผมคือแบบแต่งแบบโอ้โหใจรักอ่ะทุกคนนึกเอาละกันนะ <laughs> เออชอบมากนะครับ ฮีโน่ เอส เจ็ดร้อย ตัวนี้นะ เออไม่งั้นผมไม่แต่งขนาดนี้หรอกนะครับเออไม่เอามาทำคลิปหลายรอบหรอกถึงจะเป็นแค่รถในเกมนะแต่ว่าโหรักมากเลยนะครับ เนี่ยเวลาผมเล่นในนี้นะเวลาผมเล่นในเกมผมก็จะพยายามไม่ให้ชนนะเพราะว่า ความรู้สึกมันเหมือนแบบว่าเราขับรถจริงๆอ่ะเออเราก็ต้องแบบดูแลสุดชีวิตอ่ะใช่ไหม เออเราก็เน้นสมจริงด้วยเวลาเราเล่นเกมนะครับเพราะว่าเอ่อรายละเอียดในเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมจริงนะเราก็ต้องแบบเน้นรายละเอียดด้วยนะครับผม เวลาเราทำคลิปผมก็จะเน้นสมจริงเออ เห็นไหมที่ผมทำคลิปไปนะครับก็จะเน้นสมจริงมากกว่าการขับเล่นนะฮะ จะเน้นแบบเป็นงานเป็นการเลยนะไม่เหมือนพวกเอ่อ เอฟ เอส สิบเก้า เอฟ เอส สิบเก้า ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าเกมนี้นี่คือแบบ จะเรียกว่าติดเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ <laughs> เพราะว่ามันแต่งรถได้นะฮะมันเออในชีวิตจริงเราชอบรถสิบล้ออยู่แล้วใช่ไหมเออพอเรามาเจอเกมนี้ปุ๊บเออมันลงมอดได้มันแต่งรถได้นะครับก็เลยแบบว่ากลายเป็นชอบไปเลยอ่ะ เกมเนี้ยผมชอบสุดแล้วนะฮะ ไปครับดันยาวๆครับผมขอด่วนสักวันนะวันนี้ วันนี้รถเบาด้วยนะเราเหยียบได้นะครับผมเดี๋ยวจะเหยียบสักร้อยสามร้อยสี่อ่ะเดี๋ยวขอเจอทางตรงๆแบบรถโล่งๆก่อนนะ ตอนนี้คือแบบเหยียบไม่ได้ โอเคออกขวาใช่ไหมวนขวาไป จี พี เอส มันบอกว่าให้วนขวา โอเคเราก็ต้องวนนะฮะ ระบบการเข้าโค้งคันนี้คือแบบดีมากนะครับไม่เคยหลุดโค้งเลยตั้งแต่เอาคันนี้มาเล่นในความรู้สึกผมนะ แต่ว่าพวกหัวลากอีซูหรือว่ารถสิบล้ออีซูซุนะครับไอ้พวกนั้นนะเวลาเข้าโค้งแรงๆก็ส่วนมากก็ จะหลุดโค้งนะครับมันจะไม่เลี้ยวตามนะแต่ว่าคันนี้อุ้ย ไอ้เชี่ยแม่งรถเก๋งปาดชิ่วไปเลยเมื่อกี้โอ้โหตกใจหมดเลยโอ้โหไอ้เชี่ยแม่งมายังไงวะ <laughs> โอ้โหตกใจหมดเมื่อกี้ฟิวไปเลย เออเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะ ลืมแล้วอ๋อไอช่วงล่างการเข้าโค้งนะฮะ ก็ผมไปทำช่วงล่างมาครับคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับการเข้าโค้งการเบรกมันก็เลยจะดีกว่าพวก Isuzu ที่ผ่านมานะครับที่ผมเคยเล่นไปนะ คันนี้นี่คือแบบสุดจริงผมยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลย <laughs> เป็นไง อ่า โอ้ตอนนี้จะขึ้นร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราซัดขวาไปเลยนะไม่รู้ว่าจะมีทางหลวงหรือเปล่านะแถวนี้ ไม่ค่อยได้มาซะด้วยนะครับเส้นนี้เพราะว่าส่วนมากก็จะขึ้นเหนือล่องใต้อย่างเดียวนะครับไปมาเลไปนู่นไปนี่นะ ไม่ค่อยได้มาภาคอีสานนะครับผม เออเราก็ไม่ค่อยคุ้นชินนะเดี๋ยวเราวิ่งซ้ายไปก่อนละกันนะครับ เออหาจังหวะเราค่อยออกขวาไปนะครับดันยาวๆทีนี้ โอ้ขึ้นร้อยแล้วนะครับผมแป๊บเดียวโคตรแรงอ่ะบอกเลยนะครับ ด้านหน้ามีปั๊มไหมเนี่ยด้านหน้าไม่น่ามีปั๊มนะเดี๋ยวผมต้องหาปั๊มอัดน้ำมันไปก่อนทุกคน เออเราต้องอัดน้ำมันไปนะครับจะได้แบบว่าไม่ต้องเติมอีกนะครับ ถ้ารอปั๊มหน้านี้คือแบบน่าจะไม่ถึงนะก็เลย เดี๋ยวหาปั๊มด้านหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองขี่ไปก่อนนะ มันให้เลี้ยวซ้ายว่ะด้านหน้า เลี้ยวซ้ายไปขอให้มีปั๊มละกันนะครับ <laughs> โอเคฉีกซ้ายไปนะครับ แก้วแก้วแก้วเนี่ยดูระบบการเข้าโค้งดิแม่สุดยอดดูดิทุกคน นี่เป็นไง สุดยอดเอาเฮ้ยแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้ยอุบัติเหตุอีกแล้วครับทุกคน โอ้ยอะไรวะเนี่ย แม่งมีอุบัติเหตุว่ะ รถอะไรวะรถบรรทุกเกิดอุบัติเหตุแน่เลยเดี๋ยวดิ ปิดถนนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเลาะซ้ายไปก็ได้นะ <laughs> โอ้แล้วตำรวจแม่งก็ยืนเฉยอยู่ อ้าวแล้วไอ้รถคันนั้นมาเสียบดูดูดูเดี๋ยวผมจะให้ดูรถบอทมันจะไปยังไงวะผมอยากรู้ <laughs> ดูด้วยไอ้รถเก๋งคันนั้นเบียดรถตำรวจเลยว่ะทุกคนเออแม่งโคตรกวนตีนว่ะ น่ะทุกคนดูดิแม่งมันเบียดเลยอ่ะ <laughs> เหี้ยโคตรเกรียนเลย เออ เนี่ยโอ้รถบรรทุกเอาแล้วหัวลากไปไหนวะ เอาแล้วแม่งพวกมึงโอ้โห ดูดิแม่งยืนเขี่ยดินเล่นอยู่แทนที่จะเรียบเคลียร์ใช่ไหม เออแทนที่จะรีบเคลียร์รีบอะไรให้รถได้วิ่งโอ้โหอันนี้คือปิดถนนแล้วตัวเองยืนเขี่ยดินป่ะ โอ้ไม่ได้เรื่องเลย ไปครับเราพ้นมาแล้วนะเราเลาะซ้ายมาเมื่อกี้ ที่แรกมันน่าจะให้ผมอ้อมนะถ้าผมตรงไปนะแต่ว่าผมไม่อ้อมเลยผมแทรกมาเลย โอเคครับดันต่อนะครับผมโอ้รถกำลังได้รอบเลยเมื่อกี้ แม่เจออุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุก็เจอบ่อยนะครับผม โอ้มีปั๊มครับด้านหน้าพอดีเลยเดี๋ยวเราจอดเติมน้ำมันครับ เดี๋ยวเราจอดเติมน้ำมันแล้วก็ถ่ายรูปสักรูปหนึ่งนะ ถ่ายรูปที่ปั๊มนะครับวิวมันดี ปั๊มน่าจะมีสองฝั่งนะเนี่ยปั๊มอะไรวะเนี่ยปั๊ม พี ที หรือว่าปั๊มอันนี้วะปั๊มปตท เดี๋ยวรอให้ถึงก่อนนะครับ จี พี เอส มันบอกว่าด้านหน้ามีปั๊ม ปั๊มอะไรวะน่ะ มองไม่ชัด โอ้ปั๊มปตทป่ะวะสีฟ้า เออปั๊มอะไรก็เติมไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเผื่อด้านหน้าไม่มีปั๊ม <laughs> เดี๋ยวยุ่งกันไปใหญ่เลย โอเคเต็มถังครับลูกพี่อัดอย่างเดียวนะครับน้ำมัน ช่วงนี้ก็น้ำมันแพงนะครับค่าเที่ยวก็ถูกน้ำมันก็แพง <laughs> เรื่องจริงนะครับผมอันนี้เรื่องจริงเลย <laughs> โอเคก็เติมไปแปดสิบสองลิตรนะครับ หมดตังไปประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งร้อยเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยดอลลาร์ ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับประมาณนี้ โอเคมาเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะครับ ขอเก็บภาพสักแป๊บหนึ่ง พอดีมันผมชอบถ่ายรูปที่ปั๊มอ่ะไม่รู้เป็นไร เนี่ย มันแบบมันสวยดีอะนะเดี๋ยวผมขอหามุมก่อน นี่เราต้องถอยมาไกลๆแล้วก็ซูมเข้าไปนะครับ ซูมซูมซูมนี่เป็นไงครับทุกคนสวยป่ะ เนี่ย เอส เจ็ดร้อย ผมนะครับ รถก็หล่อนะครับผมโอ้โหคนขับก็หล่อเอ้ สุดยอด ปรับแสงโอเคถ่ายชอบเรียบร้อยครับไป ดันกันต่อยาวๆครับทีนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจระหว่างทางแล้ว น้ำมันก็เติมแล้วนะครับ <laughs> ดันยาวๆเลย ปวดขี้ปวดอะไรก็ไม่ต้องจอดแม่ง <laughs> เอาไงครับลูกพี่จะให้ผมไปก่อนหรือว่ายังไง โอ้ลูกพี่จอดให้ผมไปก่อนว่ะขอบคุณครับผมนี่บีบแตรทักทายไปทีนึง แม่ขอบคุณมากครับเปิดไฟให้ เนี่ยเห็นไหมในเกมเขายังมีน้ำใจเลยเออคนเราก็ต้องมีน้ำใจนะในเกมเขายังมีน้ำใจแม่ดูดิเมื่อกี้ ผมจะออกนะเขาอยู่ตั้งไกลนะแต่ว่า ผมให้เขาไปก่อนนะแต่ว่าเขาก็จอดให้ผมไปก่อนเนี่ยเห็นไหมเขาให้เกียรติผมนะครับเราก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะฮะ <laughs> โอเคครับไปน้ำมันเต็มถังดันยาวๆนี่เป็นไง พี่ใหญ่ตามตูดเรามาแล้วนะครับสองคันเลย เมื่อกี้ยังมีคันเดียวมาอีกไหนวะคันหนึ่ง <laughs> มาโคตรเร็วเลย ไอ้คันแดงอะมาแต่ไหนไม่รู้คันแดงน่าจะเป็นรถโลตัสนะทุกคนเออน่าจะเป็นรถลินฟ็อกหรือเปล่าวะ ไอ้คันข้างหลังผมอะ ไปครับดันดันดันต่อยาวๆต้องด่วนแล้วแหละจังหวะนี้นะครับ เหลือระยะทางอีกสองร้อยกว่ากิโลนะครับก็เออก็ไกลพอสมควรนะฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอด่วนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอเหยียบแซดไปเลย เออเราจะได้ไปถึงเร็วๆนะครับ จะได้พักผ่อน รถเราก็แรงอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีรถหรือว่าเป็นทางตรงเนี่ย คือเหยียบได้ประมาณร้อยสี่อ่ะผมลองแล้วนะครับ รถคันนี้โคตรแรงขนาดบรรทุกหนักด้วยนะ แต่ว่าพวกหัวลากอิซูซุนะครับ หัวลากอิซูซุที่ผมเคยเล่นนะ คันนั้นนะบรรทุกหนักนะ วิ่งแทบไม่ออกอ่ะทุกคน <laughs> จริงๆ อันนี้ผมพูดจริงๆเลย วิ่งแม่งแทบไม่ออก ไม่รู้เป็นไร นี่ครับ มาเดี๋ยวซัดให้นะครับ ซัดเลยยาวๆ เข้าโค้งเข้าโค้งก็ไม่ต้องผ่อนแม่ง <laughs> ดันอย่างเดียว นี่มาจะมาดูกันนะครับว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวต้องทำรอบก่อน เดี๋ยวต้องทำรอบนะครับ ฮีโน่ตัวนี้ก็ สิบสอง เกียร์นะครับ สิบสอง เกียร์ เป็นเกียร์เดิมจากโรงงานมาเลยนะครับ เกียร์นี้นะครับ รอบมันก็กำลังพอดีเลยนะครับ ไม่จัดมากไม่ช้ามากนะครับกำลังพอดีกำลังแบบเอ่อน่าเล่นอ่ะพูดง่ายๆโอ้ตอนนี้ร้อยยี่แล้วว่ะทุกคนดูดิโคตรแรงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าโค้งร้อยยี่ให้ดูเออเป็นไงแซงไปเลยนะครับ อันนี้รถอะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นรถนมเปรี้ยวหรือว่ารถอะไรสักอย่างนี่แหละซ้ายมือผมเนี่ย โอ้ด้านหน้า ด้านหน้านี้ไปส่งที่เดียวกับเราปะเนี่ยดูดิ มันส่งอะไรวะน่ะ น่าจะเป็นรถไถหรือเปล่าวะ โอ้เป็นรถแทรกเตอร์ว่ะทุกคน โคตรใหญ่เลย ตัวนั้นก็เป็นยี่ห้อแมนนะครับ คันที่เราแซงมาเมื่อกี้ไอ้ยาทางหลวงนะครับ โอ้ไม่จอดแล้วลูกพี่ ไปก่อนแล้วนะครับ โอ้เจอทางหลวง วิ่งขนาดนี้นะครับร้อยสาม ไม่จอดให้แล้วเหรอลูกพี่ ขอไปก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> ใครจะจอดก็จอดเถอะ ผมคนนึงอ่ะไม่จอด ถ้ารถได้รอบแล้วนะ โอ้หวังว่ามันจะไม่ตามมานะ เดี๋ยวเรารีบเหยียบหนีก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้ขออยู่เลนกลางๆไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องชิดซ้ายปะเนี่ย ด้านหน้าเราต้องเลี้ยวปะวะ โอ้ไม่ใช่ว่ะ ทางโค้งนี่ว่ะ โอ้ยเมื่อกี้นะ เจอทางหลวงตกใจหมดเลย แม่ดีนะมันจอดจับรถไอ้ขนปูนอยู่เมื่อกี้ ดีมันไม่เห็นเรา <laughs> หรือว่ามันเห็นแต่ว่ามันไม่ตามไม่รู้ ถ้าตามมันก็ตามไม่ทันแล้วแหละนะครับ ผมเหยียบมาขนาดนี้นะ โอ้โห เมื่อกี้นะร้อยสามอ่ะซัดขวามา คิดดูเอาแล้วกันนะ ถ้ามันจะตามก็ต้องยอมอ่ะบอกเลย <laughs> ดีมันจอดจับไอ้คันเอ่อรถปูนอยู่นะครับ เรารอดไป <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเราโดนแน่ๆเลยนะครับ โอ้ยเกือบไปแล้ว ไปครับ ไปต่อนะฮะ โอ้ยเมื่อกี้ใจหายใจคว่ำหมดเลย ยิ่งค่าเที่ยวยิ่งถูกๆอยู่นะครับ โอ้เจอตำรวจจับไปนี่คือจบเลย <laughs> ไปแล้วไม่สนแล้ว เออสัตว์อย่างเดียวครับ โอ้ยตอนนี้ร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง โคตรแรงอะครับ ทุกคนบอกเลยร้อยสามสิบหกแล้ว จะแตะร้อยสี่ไหมเอาทุกคนคิดว่าจะแตะร้อยสี่ไหมร้อยสามสิบเจ็ดแล้วครับ โอ้โห ขนาดรถหนักนี่เนี่ยดูดิ อู้สัตว์โค้ง เป็นไง อุ้ยร้อยสามแปดร้อยสามเก้าอู้โคตรแรงอ่ะทุกคนร้อยสี่สิบนี่เป็นไง แตะร้อยสี่อ่ะทุกคนคิดเอานะครับโคตรแรงฮีโน่ เอส เจ็ดร้อย คันนี้ ไม่เสียแรงนะครับที่เสียเงินซื้อไปนะครับขายสิบล้อคันเก่าทิ้งนะครับซื้อหัวลากมาวิ่งงาน <laughs> เอาเอาใจเย็นลูกพี่ใจเย็น แหมเข้ามาเมื่อกี้น่าเล่นซะตกใจเลยนะครับหัวใจลงไปอยู่ตะตุ่มเลยเมื่อกี้ <laughs> จะหายจะคว่ำมาเลยเมื่อกี้โอ้โห โอ้อันนี้ขนรถแมคโครไปส่งไหนวะเนี่ย รถแมคโครคันเบลเลอร์เลยนะ ถ้าไม่มีรถวิ่งก็จ้างผมได้นะพี่ <laughs> ช่วงนี้ก็ว่างงานนะครับ เออมีอะไรก็วิ่งไปหมดนะไม่มีงานวิ่งตู้เราก็ถอดหางทิ้งไว้นะครับก็มาหารับงานนอกแบบนี้แหละนะครับมาวิ่งหางโรเบตมาวิ่งเอ่อ ไอ้พวกเนี้ยพวกงานนอกนะครับ ไอ้สาดโค้งมาครับฟ้าบ <laughs> โคตรแรง เป็นไงเข้าโค้งแบบไม่ต้องผ่อนนะครับเข้าโค้งนี่เกือบร้อย <laughs> แรงจัดนะครับผมต้องยกให้เขาเลยความแรงของ ฮีโน่ เอส เจ็ดร้อย ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะฮะ สุดยอด เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้ง <laughs> โอเคครับมาซัดต่อโอ้ยเราซัดไม่ได้ว่ะเราต้องวนซ้าย เราต้องวนซ้ายไปนะครับ เกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้วดีนะหันมอง จี พี เอส เมื่อกี้ <laughs> มัวแต่พูดนะลืมมอง จี พี เอส นี่เป็นไงครับทุกคนเข้าโค้งเนี่ยหกสิบกว่าคิดเอาละกันนะครับ นี่เข้าโค้งแบบนิ่มๆเลย อันนี้รถอะไรวะเนี่ย อันนี้รถข้าวหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นข้าวโอ๊ตหรือเปล่าวะข้าวกล่องไอ้พวกเนี้ยไอ้ข้าวที่เขาเอาไปทำพวกนมพวกอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่รู้นะ อันนั้นน่าจะวิ่งออกอีสานนะครับ ของเราก็เหลืออีกประมาณแปดสิบโลนะครับจะเข้าตัวเมืองขอนแก่นนะฮะ เดี๋ยวเรา ต้องรีบแล้วแหละนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับเราออกจากบ้านมาประมาณหกโมงเช้านะครับ หกโมงเช้าก็ กินเวลาไปหลายชั่วโมงแล้วแหละ โอ้อันนี้เขื่อนนะครับเขื่อน อันนี้เขื่อนอะไรวะเนี่ยผมไม่รู้จัก โหโคตรสวยเลยว่ะให้ทุกคนดูวิวหน่อยเป็นไง สวยจัดนะครับผมอันนี้ก็เป็นกราฟิกในเกมนะครับ สวยไม่สวยก็ดูเอาละกันนะครับ สวยมากเลย นี่แหละคือสาเหตุที่ผมติดเกม Euro Truck นะครับคือภาพมันสวยมากแล้วก็สมจริงมากนะครับ แล้วอีกอย่างนะก็ลง mod ได้ด้วยนะครับแต่งรถได้นะครับแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะสมจริงนะครับผมก็เลยชอบนะครับ ใครที่มีคอมนะครับก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะ เออถ้าใครแบบอยากเล่นนะในมือถือก็เล่นได้นะครับแต่ว่าเราต้องเสียเงินซื้อในเน็ตบูมนะครับ ไม่ได้เสียเงินซื้อดิเราต้องเช่าเกมเล่นนะครับ มันจะมีเช่าเป็นรายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนนะครับก็มันจะมีราคาแตกต่างกันไปนะครับก็ไปหาดูเอาเองนะครับในเน็ตบูมนะ แอป เน็ตบูม สามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับก็ ลองไปหาดูนะครับสำหรับใครที่มีตังค์หน่อยอยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปเล่นได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันสามารถลงมอดได้หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแล้วก็ไม่ confirm นะครับ นั่นแหละสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็อย่างที่ผมว่านั่นแหละนะครับผมก็ถ้ามีตังค์หน่อยนะครับก็ได้เล่นนะ เอาแล้วเอาเบรกอะไรครับลูกพี่โอ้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 เบรกล็อกเลย <laughs> เนี่ยเห็นไหมเวลาผมจี้ตูดรถคันหน้าเนี่ยถ้าผมแตะเบรกนิดเดียวมันก็จะล็อกให้อัตโนมัติเลย ระบบเบรกคือดีมากนะครับ ผมไปทำมานะครับ อันนี้ก็ไปทำมาที่อู่นะครับอู่ที่แต่งรถอ่ะผมไปทำมาใหม่นะ เพราะว่าตอนที่ไปแต่งรถเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำนะครับ ทำแต่พวกทำเครื่อง remap อะไรพวกนี้ แต่ว่า remap นี่ไร้ควันนะครับเออ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับไม่มีควันนะครับ remap แต่ไม่มีควันนะครับ โอ้โหแล้วมาเจอทางสองเลนแล้วก็เจอสายแช่ แซงไม่ได้ด้วยทีนี้โอ้โห ตายแล้วทีนี้เราก็ต้องแบบตามตูดรถคันนี้ไปจนกว่าจะถึงทางแยกอะนะ ก็เหลือประมาณสี่สิบกิโลก็ถึงที่ลงของแล้วนะครับ ผมว่าต้องมีคันใดคันหนึ่งอ่ะขับแช่อยู่ด้านหน้านะผมว่า เนี่ยปกติแล้วมันก็ไม่วิ่งช้าขนาดนี้หรอก แล้วก็รถมันเยอะด้วยนะผมก็เข้าใจอยู่นะ อาจจะรถหนักหรือเปล่าโอ้โหนู่นน่ะลูกพี่นำอยู่นะครับ โอ้โหดูรถปูนดิทุกคนไอ้เหี้ยแม่งแซงบนเนินเลยเหรอวะ เออแม่งโคตรโหดดูดิ โอ้โหโคตรเอาเลยว่ะลูกพี่โคตรใจ ดูดิ โอ้โหยอมใจลูกพี่เลยดูดิ โอ้โหเห็นไหมทุกคนรถปูนอ่ะแซงบนเนินอ่ะ ทางสองเลนแซงบนเนินอ่ะโอ้โหใจพี่แม่งโคตรได้เลยว่ะโอ้โหยกนิ้วโป้งให้เลยโอ้โห ผมคนนึงอ่ะไม่กล้านะครับแซงบนเนินเพราะว่าเรามองไม่เห็นรถอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม มันเป็นเนินขึ้นมาเรามองไม่เห็นรถนะครับ แต่ว่าโอ้โหรถปูนคันนั้นนะรถหนักซะด้วยนะครับแซงบนเนินแม่ผมยอมใจเลย ผมยอมใจพี่เลย <laughs> โอ้โหสุดยอดนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ถึงทางแยกแล้วเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อเข้าไปส่งของ ถ้าตรงไปเนี่ยก็คือเข้าไปในตัวเมืองของจังหวัดขอนแก่นนะฮะ นี่เราต้องเลี้ยวซ้ายแยกนี้นะครับ ไปครับโล่งแล้ว เราเหยียบได้แล้วนะครับแหม ใครจะแช่ก็แช่ไปทีนี้เราหลุดพ้นมาแล้ว <laughs> โอเคครับดันต่อ อีกประมาณสามสิบโล ทางเข้าก็เป็นถนนสองเลนเหมือนกันแต่ว่าเส้นนี้มันรถไม่ค่อยเยอะนะครับมันเป็นเส้นนอกเมือง ไอ้เส้นเมื่อกี้อ่ะมันเป็นเส้นเข้าเมืองนะครับรถมันก็เลยเยอะเป็นธรรมดานะครับ ตัวเนี้ยเป็นเส้นนอกเมืองนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีรถนะ เนี่ยเราจะไปส่งที่หมู่บ้านอะไรวะเนี่ยในบินมันเขียนบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปตาม จี พี เอส แล้วกันนะครับดีนะที่มี จี พี เอส รถรุ่นใหม่มี จี พี เอส <laughs> เป็นไง ฮีโน่ S เจ็ดร้อย เหลือยี่สิบสองโล ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วโอ้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะล้าแล้วแหละ <laughs> ขับรถมาเกือบห้าร้อยโลนะครับคนเดียว แม่มันก็ล้าเป็นธรรมดานะเพราะว่าขับไม่ได้จอดเลย จอดแค่แวะปั๊มนะครับแวะปั๊มรอบเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็ซัดยาวเลยนะครับ เอาแล้วโดนอะไรอีกวะเนี่ยโดนใบสั่งอีกแล้วมั้งเนี่ยขับรถเกินกำหนด เส้นนี้เขาให้ขับไม่เกินหกสิบแต่ว่าพี่นี่คือแบบเหยียบเกือบร้อยอ่ะดูดิดูที่ จี พี เอส นะครับ ร้อยแล้วอ่ะตอนเนี้ย <laughs> ร้อยสาม โอ้รถมันแรงอ่ะนะทำไงได้นะครับ <laughs> ให้ขับเบาๆมันก็มันขัดใจก็เลยต้องซิ่งหน่อย ใบสั่งค่อยไปเคลียร์ทีหลังนะครับ แค่ใบสั่งนะจิ๊บจ้อย <laughs> ไปครับ เห็นตัวเมืองแล้วโอ้โหโล่งใจแล้วนะครับ ลีกสองกิโลโอ้ รู้สึกโล่งยังไงไม่รู้นะอารมณ์แบบว่าเราชิวๆแล้วอ่ะเอออีกสองกิโลถึงที่ลงของ <laughs> ใครที่ทำอาชีพสายบรรทุกจะเข้าใจดีนะครับอารมณ์นี้ แบบว่าใกล้จะถึงที่ส่งของแล้วเนี่ยใกล้จะเสร็จงานอ่ะพูดง่ายๆคือแบบมันรู้สึกว่า มันจะหายเหนื่อยหายล้ามาทันทีเลยอ่ะอันนี้คือความรู้สึกในชีวิตจริงนะ ในเกมก็เหมือนกันนะ <laughs> ในเกมก็รู้สึกว่าเฮ้ยใกล้ถึงที่ส่งของแล้วเว้ยอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ก็เป็นธรรมดานะฮะ โอ้โหไฟแดงแม่งโคตรนานอ้าวไฟเขียวละ สงสัยได้ยินเราด่าเมื่อกี้นะรีบไฟเขียวเลย <laughs> โอเคนะครับเราต้องเลี้ยวซ้ายรอบหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนะครับ ทำไมเลี้ยวหลายเลี้ยวจังวะ <laughs> โอเคช่างมันนะฮะ เราต้องเลี้ยวขวาแยกนี้นะครับ โหเจอไฟแดงอีกแล้วไม่ค่อยชอบเลยในเมืองเนี่ยไฟแดงเยอะจัด เออไฟแดง เบรกเอ้ยไฟเขียวพอดีเว้ยโอ้โหเสียจังหวะหมดนะฮะ เมื่อกี้ยังไฟแดงอยู่เลยพอจะจอดปุ๊บไฟเขียว <laughs> แม่รถกำลังได้จังหวะเลยนะครับ ไฟเขียวซะงั้น นี่ครับโรงงานที่เราจะมาส่งนะครับ ขวามือ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยนี่ เป็นไงครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะถอยแบบ ถอยในมุมมองภายในรถนะครับไม่ถอยมุมมองภายนอกนะเดี๋ยวผมจะถอยแบบเข้าซองโชว์น้องๆเลยนะครับ มาดูกันว่าผมจะถอยได้ไหมนะ เดี๋ยวผมขอโยกรถก่อนนะครับนี่นี่เห็นไหมซ้ายมือเรานะครับ มันจะมีช่องให้เราถอยอยู่นะครับนี่นี่เห็นไหมที่มันเอ่อขึ้นสีขาวๆเนี่ย เดี๋ยวผมขอโยกรถก่อน นี่เป็นไง ขับแบบถอยมุมมองภายใน เพื่อความสมจริงนะครับ นี่เป็นไง แต่ว่ากระจกมันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะเพราะว่ากระจกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลอกตานะครับมันไม่เหมือนกระจกของจริงอ่ะ ก็ภายในเกมนะผมก็เข้าใจอยู่ <laughs> จะให้มันเหมือนจริงก็ไม่ได้ มาค่อยๆถอยเอาละกันนะครับไม่รีบ เดี๋ยวโยกหลายๆรอบเอานะครับต้องเข้าใจด้วยนะว่ากระจกในเกมมันไม่เหมือนกระจกของจริงนะครับมันก็เลยดูยากนิดนึงนะครับ มันก็เลยมันดูเหมือนมันไกลอ่ะ เดี๋ยวผมจะพยายามถอยให้ได้แล้วกันนะ ถอยได้อยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าต้องโยกหลายรอบนิดนึง <laughs> เพราะว่า ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ค่อยเซียนดิคือแบบกระจกมันไม่สมจริงอ่ะ ก็เลยต้องโยกหลายรอบ แต่ว่าฝั่งขวามันก็ดูง่ายอยู่แต่ว่าฝั่งซ้ายนี่คือแบบมันไกลมากนะครับมันมองไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เลยจับจุดเอานะฝั่งซ้ายแต่ฝั่งขวานี่คือมองเห็นอยู่นะครับมองเห็นชัดเลย ชัดแจ๋วดูง่ายนะครับฝั่งขวาไม่เหมือนฝั่งซ้าย โอเคมาขอโยกก่อน นี่ อย่างน้อยก็ถอยเข้าช่องได้แล้วเหลือแค่โยกให้ตรง ปึ๊บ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  โอเคตรงยังวะ ครับเอ้ยขอโยกอีกรอบนึงก่อน ขอโยกอีกรอบนึง โอเคตรงแล้วนะครับผมถอยตรงอย่างเดียว นี่เป็นไง ตรงเป๊ะนะครับผม ถอยแบบดิจิตอลดิจิตอล <laughs> โอเคสวยงามนะครับ วางบิลเลยรับตังค์นี่ รับเช็ครับเช็ค เสร็จงานแล้วก็รับเช็คนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมถอยตรงไหม แน่เป็นไงโคตรตรงนะครับโอ้โหบอกแล้วนะครับมืออาชีพ จะให้ไม่ตรงก็ไม่ได้นะโอ้โหมืออาชีพมาขับเองสักอย่างนะครับ <laughs> โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับการขับรถแบบสมจริงนะครับในเกม Euro Truck คันนี้นะ ก็อยากให้ผมนะครับไปวิ่งงานอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งปูนวิ่งน้ำมันนะครับก็วิ่งไม้วิ่งเหล็กอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ